สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 20 มีนาคมนะครับ 2568 ครับ ผมอยู่ที่สวนเกษตรพันธุ์ดีนะครับ บ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตึกแหลงป่านะครับเราจะเป็นจังไดพุ่นครับสระป่าเพิ่นเดี๋ยวจะให้น้องไปเบิ่งเอาพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับนี่ผมมานี่เพิ่น มีการลงสระป่านะครับ ลงสระป่าก็เลยสิมา พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ฟาร์มเกษตรพันธุ์ดีครับ ปลูกหลายแนวครับแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งการลงป่า นี่ครับคือสระป่าหม่องคนลงป่าเลยครับ โอ้ได้ตัวใหญ่ เอาคือบอนอยู่ใกล้เลย หันหลังมาใส่ในเป็นหยังบอนอยู่ใกล้ๆ <laughs> บอนอยู่ใกล้ๆนะครับสระนี่ครับเป็นสระป่า นะครับสระ สวนเกษตรพันธุ์ดีครับ เอา อันนี้คือที่แม่นเจ้าของเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เจ้าของสวนเกษตรพันธุ์ดีผู้จัดการ
ครับ
<laughs> เป็นลูกชายนะครับ โอ้ มื้อเช้าไปทายงัวอยู่มาว่าท่านตัวใหญ่เนาะน่ะเนาะ ตัว ปลาบึกบ่
แม่นครับ บึกสบาย
เดี๋ยวได้ครับปลาบึกปลาสวายเนาะ ปลาบึกปลาสวายปลา
บาทแรกเพิ่นเหมาผู้เดียว4 ตัวครับ
สี่ตัวเลยนะบักใหญ่เลย ตัวละ10 กิโลบ่เนี่ย ถึงบ่ เอาที่ไปที่มาบ่เนี่ยเกษตรพันธุ์ดี อันนี้เป็นสระ
อันนี้ ที่แรกมันบ่เป็นสระมันเป็นฮ่องครับ
เป็นห้อง
เราก็เลยลอกมาถมเฮ็ดปลูก อินทผลัมนี่แหละครับ
โอ้เอาดินจากนี้ไปมันก็เลยเป็นหนอง
แม่นครับเป็นสระ เราก็ทั้งต้องการสระเพื่อเอาไว้ใส่น้ำใส่ต้นผลัมนั่นครับ
อยากได้สระน้ำเพื่อเอานั่นแต่ว่ากับผลประโยชน์ก็ได้คือเอาปลามาปล่อย
ครับ ที่แรกพ่อแล้วก็เอาปลาบึกปลาสวายมาปล่อยไว้ท่าเบิ่งครับเลี้ยงไว้ท่าเบิ่ง
เลี้ยงไว้เถอะเบิ่ง
เลี้ยงไว้ท่ากินพวกเศษผักเศษหญ้าพวกบักบวบบักถั่วไหมครับ ที่แรกก็บ่ได้ว่าสิขายดอกครับ
บาทนี้มันหลายๆหลายๆให้พี่น้องมาลง
แม่น แม่น หลายแฮงหลายโพดย้านมันนอกน้ำ
ย่านต้องน้ำฝนตกมาเนาะโอ้ตัวใหญ่ได้ผู้กัน
เลี้ยงกี่ปีครับป่าเนี่ย 4 ปีครับ
4 ปีแล้ว โอ้ตัวใหญ่เนาะ4 ปีปลาบึกปลาสวาย บาทนี้
ถือว่าสมบูรณ์ในป่า4 ปี
โอ้นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันอันนี้
โอ้
กินบักบัวบักทั่วครับ
กินบักบัวบักทั่ว
ปลา ครับปลาเลี้ยง เลี้ยงไว้ครับเบิ้ง
มันก็มีหลายตัวนี่ปลานี่เอิ้นปลาหยังปลาสะเพียนบ่
ครับปลาตะเพียน
ปลาโถ บ่มันธรรมดาเลยครับ คือว่านั่น โอ้บักใหญ่ ปลานิ่นใหญ่ ปลาโถโอ้ ปลานิ่นไง
ของหมู่บ้านนะ
เออ
กำลังใจ
อันลงจังไดเป็นแหบ่แหด่างเท่าใด
เป็นแหครับ
แหจักบาท
ครับเป็นแพร่ละพันครับ
โอ้เป็นแพ
ครับผม
คิดเป็นแพเลย แพละ 1,000 บาทเสียวแหเอาอุปกรณ์หยังก็ได้
เอาเน้นเอาแหอย่างเดียวครับ
โอ้เอาแหอย่างเดียวสะดุ้งสะดิ่งบ่มีเลย
ครับโคตรผู้เดียวห้ามซ้อยกันครับ
โอ้ให้เอาผู้เดียว
แม่น
แพหนึ่งมีผู้เดียว แพหนึ่งมีคนเดียวนะครับคนเดียวก็คือ 1,000 บาท ตลอดมือบ่
ถึงบ่ายสองกับพ่อครับ
โอ้ถึงบ่ายสองกับพ่อเนาะ ปลาที่ได้ก็เอาไปเลย
แม่นครับก็ป่า
<laughs> เอา
ทั้งเคลียร์ป่าออกน้ำครับเปลี่ยนชุดป่าไหมครับ
เปลี่ยนชุดปลาไหม นี่วิธีเคี่ยวปลาครับวิธีเคี่ยวปลา
ครับ <laughs>
เป็น
คันผู้ใดเจอปลานอกอย่างไรครับ
แนวคิด ได้ประโยชน์ทั้งเจ้าของสวนเกษตรพันธุ์ดีทั้งพี่น้องก็ได้
ครับ
เป็นการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันเนาะ
ครับผม
เอา
ครับ
นี่เป็นลูกชายเด้อบอกน้ำบอกหยังได้บ่ลูกชายนี่
<laughs> ครับ ครับ ซื้อ ซื้อพุตตี้ครับพุ
ฟุตตี้
ทครับพุทธผลไม้
เพจเพิดหยังอยากบอกบ่
เพจ ครับผมฝากติดตามเพจฟาร์มเกษตรพันธุ์ดีนะครับผม
ฟาร์มเกษตรพันธุ์ดีอันนี้เป็นลูกชายแต่ว่า
ครับ
ผู้จัดการล่ะอนาคตเด้อนี่เด้อผู้จัดการอนาคตผู้ดูแลผู้นั่นล่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับซอยๆกันนะครับ
เอานี่ จะช่วยกัน
พ่อก็เป็นผู้ control ไป
เป็นผู้ control แต่ว่านี่ละเอาอนาคต
ครับขอบคุณครับ
โสดอยู่บ่
ครับ <laughs> มีหมายไปแล้วครับ
มีไหม
มีครู
มีครูแล้ว
ครับ
หน้าตาอย่างนี้ไม่ต้องถาม
<laughs> บ่รอดครับ
บ่รอดทีไม่รอด
ครับ ครับ
โอ้สวนจักไรละมดนี่เฮา มดทึ่งทุแนวได้มดเลยนี่ สวนเกษตรพันธุ์ดีบ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ แต่มันมีสองหม่องครับข้างในก็ถ้ารวมข้างในน้ำกะสิประมาณ บ่อยากฮอด80นี่ปานใดครับบ่ฮอด8หรอกครับ
โอ้ 800 ไร่พุ่นละเนาะ
<laughs>
ถือว่าหลายได้อพุ่นน่ะปลูกชุดนี้ได้ครับ
กี่ไร่ครับ
อินทผลัม800เอา
ประมาณ7หน่อยๆเนี่ยครับ 700 ไร่ 70
70ปลูกชุดแนว
70นี่แหละ ว่าขอบ่ปานนั้นครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ผู้จัดการ
ครับ
สวนเกษตรพันธุ์ดี
ครับ
<laughs> เอามื้อนี้เราสิพาพี่น้องเบิ่งป่านะครับการ ประชาสัมพันธ์ให้
เนี่ยก็รู้ว่าอยู่ไหนก็ลำบากอ่ะ
เอาขึ้นมาของเฮาบาดนี่ บึ้ม โอ้ ว่างเปล่าของเฮาว่างเปล่า แพร่ละ1,000 บาทได้ครับแพร่หนึ่งลงได้ผู้เดียว ฮอดบ่ายสองครับแต่2 โมงเช้าฮอดบ่ายสองเด้อ เชื่อโอ้ มาแต่เช้าแต่ว่าหุ่นใหญ่คือได้หลายเท่านี้
บ่มาวางหัน
มาว่างั้น
วันแหบาท3 บาท
เอา3 บาทบ่นี่
3 บาทหุ่นผูกหุ่น อู้ได้ตัวหนึงผูกลามไว้ยนพุ่น
ปาดทั่ว
ลามไปหุ่นโตนึง
มันตัวใหญ่ได้ล่ามไว้คืองัวคือควายนี่ ปาดที่โท
เอามาหอยลงเพจนั่นก่อน
ลงไปเลยยายไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ตึกป่าเลยจ้า
เอาคุณยายบอกกันนะ
ว่าไม่ไป
มาตึกป่าได้จ้าที่มื้อนี้วันที่
ไม่ไงนี่ตัวลงงัวฮะเขาไปได้ไปซื้อ คนลงขายงัวตะกี้
โอ้มื้อเช้านี่ผมไปถ่ายงวดยังว่าสายน่ะผมไปถ่ายคุณหวาเนี่ย เอานี่ครับ มื้อนี้วันที่20มีนาคม2568เด้อ เอาว่าพี่น้องเลาะไปกันนะครับนี่เบิ่งป่าเพิ่นตึกได้มีแต่ตัวบักใหญ่ครับ ปลาบึกปลาสวาย สวนเกษตรพันธุ์ดี เอา ไปเรื่อยๆเบิ่งนะเบิ่งนะคือไปยากแต่ละบาทนี่ โอ้มาบ่ทันเนาะ2 โมงเพิ่นเอาปลาขึ้น อันนี้บ่ลงน้ำบ่ครับนั่งอยู่เทิงพี่บ่ <laughs> เอาเป็นผู้ให้กำลังใจลงได้ผู้เดียวเนาะแพหนึ่งนี่แพเฮาบ่ ปลาโถได้หลายตัวนี่แหม แพนี่บ่ธรรมดาตัวนี้แพใหญ่เติบตัวนี้ ขี่ได้10 คนอยู่มั้งนี่เฮิม ว่าติโต อ๋อแหบักใหญ่เลย แหดางใหญ่ๆ บรรยากาศได้ครับบรรยากาศ การลง ป่า สวนเกษตรพันธุ์ดีครับบ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาดอำเภอ กุฉินารายณ์หรือบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 20 มีนาคม 2568 ครับ มาถ่ายพี่น้องในเบิ้งครับพุ่นน่ะฟาดป่า หลายขนาด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ผมนับได้23แพร่นะครับอยู่นี่แล้วก็ผู้อยู่ฟังก็มี นะครับ23แพร่แพร่ละพันนะครับ ตึกได้เอาไปเลยครับป่า บึ้ม โอ้ ว่างเปล่านะครับรอบนี้ว่างเปล่า พลังหนุ่ม พลังหนุ่มว่างเปล่า ทั้งเทิงอันนี้เป็นสวนเกษตรนะครับสวนเกษตรฟาร์มดีมีเมื่อนบักม่วง มะม่วง กล้วย อินทผลัม วาดวางได้ เป็นรถระบบป่าเฮ้าทางพี่3 ตัว
สามตัวค่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่
เป็นไงจ้า
มันบ่เป็นตัวน้อย
จ้า
3 ตัวนี่มันตัวใหญ่ปลาเพิ่นเลี้ยง4 ปีป้าโธ่4 ปีเลยปลาบึกบ่ครับ โอ้ ปลาบึกใหญ่ ตัวนี้ได้อยู่บ่15 กิโลนี่
บ่ฮอดค่ะ
บ่ฮอด
10
ประมาณ10 กิโล10 กิโลกิโลละ200 กว่าบาทโอ้ มันธรรมดาตัวนี้ ตัวเดียวได้ทึ่น ตัวเดียวกุ้มทึ่น กินได้หมดคุ้ม
แม่น
เอาไปลาบ
กินแต่เบิดคุ้ม
ห้วยสมัยก็ไปตึกแหน้ำ ห้วยน้ำแม่น้ำแม่ลำน้ำพานนี่กันได้ปลาข้าวนี่ เอาไปกินน้ำกันเลยไปลาบอยู่เพื่อน กินได้หมดคุ้มห้องมาหมดคุ้ม
กันล่ะค่ะ
พายทิพขอมากินน้ำกันสมัยนั้น นะครับ ผมนำได้ประมาณ23แพนะครับแพละ1,000 บาท เอาคุ้มค่าแล้วครับตัวเดียวก็คุ้มแล้ว เอาโยนยังขึ้นมานี่ ปลาบ่ครับบ่ <laughs> ปลารอดแห ปลารอดแห อ๋อ มาเหมือนเฮือนด้วยกันบ่ครับมาเหมือนคุ้มหรือเหมือนเฮือน มาเหมือนคุ้ม
ตึกแหผู้เดียว
มาเหมือนคุ้มแต่ว่าแหด่างเดียว โอ้ หมดคุ้มนะครับนี่ จูบ้านไหนล่ะบัวขาวบ่
บัวขาวค่ะ
โอ้คุ้มบ่คุ้มไหนบัวขาวหมู่ 11วัดใต้หมู่เก้าเอาหมู่เก้าหมู่แห่บังไฟฟ้อนงามๆตัวนี้
หน้าวัดใต้ หอระฆังของขายของ แมนค่ะ
หมู่ของเงินโรงแรมหยังก่อ โรงแรมแม่อุด ฟ้อนงามๆน่ะแม่นบ่ผมเคยถ่ายบังไฟ
จ้า
เอาใส่
แม่น
โอ้
ตัวใหญ่เลย
โอ้ยไปบ่ทันดอก
ป่านี่เรียกพ่อใหญ่ทั้งอยู่เจมันอยู่
ไปบ่ทันดอกมันไกลเดี๋ยวไปเรื่อยๆเชิบ โอ้ย
งามงามบานแห
พลังนมนี่ม่นลิง <laughs> พลังนมนี่ว่านแหม่นลิงคิง
แมน
โอ้ยว่ามันบักเลียนหล่อ <laughs> เอารุ่นเฮาลงไปว่านได้บ่ ได้อยู่บ่ รุ่นคุณตาได้บ่
บ่ได้ดอก บ่เคยบ้านไหนจักเที่ย
มุนอุ้ยปุ้ยลงไปว่าน <laughs> บ่แตก
มาบ่เคยบ้าน
มันจะไม่แตกมันจะหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับต้องเอารุ่นพลังนมแบบนี้แหละ นี่ครับแมนเมื่อเด้ออันนี้คือถ้าเปลี่ยนกันได้เนี่ย ถ้าเปลี่ยนกัน ให้ตึกนั่นมาเด้อได้เปลี่ยนกันได้เด้อใส่ล่ะ โอ้บางใหญ่ป้าโท โอ้ ป้าที่โทโอ้บักใหญ่ตัวไหนแม่เบิ่ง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  ซูมเบิ่งขนาดนี้แม่ ไอ้ กะละมังบังจ้อยโอ้ยบ่เห็นซ้ำ เราปลดได้บ่ละบาด ผู้เดียวนะบ่ ผู้เดียวนะปลดได้โอ้ใส่ถุงปุ๋ยเลยเล่าน่ะ <laughs> โอ้ยพกถุงปุ๋ยมาเลยตัวนั้นแม่พูดน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราปลดกันน่ะเบิ่ง ตัวบักใหญ่ได้คือเป็นปลาบึกเนาะ ปลาบึกปลาสวายปลาบึกแล้วบักใหญ่สิ ปลดเถินอยากเบิ่ง <laughs> แพอยู่กลางน้ำครับซูมเอาเด้อเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ เป็นไหนไทเฮาพลังนมนี่ ว่างเป่าว่างเป่า อ๋อเราคือน่านปลดแต่เราคืนยากอยู่บ่นะ <laughs> สิปลดจังไดจังสิบ่หลุด โอ้มันเอาใส่บ่ได้เลยกระสอบปุ๋ย <laughs> เอา เรามีกระสอบปุ๋ยแล้วจ้ะนั่น เอาอันนี้ก็อยู่คุ้มเฮาบ่เนี่ย ฮะ อันไทยคุ้มเฮาบ่นี่ก็ได้เอามาหมดคุ้ม โอ้พลังดีเว้ย ตึกแหพลังดีนะพลังหนุ่ม ขอบคุณหลายๆเด้อ หมู่เก้า หมู่เก้า ตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวนี่แหละครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เอาผมเลาะเล่มไปเรื่อยๆกันนะ เอา น้ำนี่ก็เปิดลงเรื่อยๆกว่านี้ รอบป่ามาผู้นั่งอยู่แถวนี้คือสิหมานเนาะ เอาคือบ่ลงน้ำแหนี่ โอ้ให้ผู้เดียว ให้แพเดียว แพละหนึ่งคน ลงไปขี่เหรียญซื่อๆก็บ่ได้บ่ บ่ <laughs> โอ้ยอยากไปขี่น้ำเด้แพ้ผู้นั้นติดแล้วนั่นปลดขนาดเลยนั่นเรา ญาติมันหลุดมือว่ะ ตัวใหญ่ได้น่ะปลาบึก ตัวใหญ่นะครับ คันบ่แม่นพลังหนุ่มไปยืนนี่คือสิตกเนาะไทเฮานี่เนาะ มันดิ้นดุกดิกดิ้นนี่ตกเลยวิ่นก่อนผู้เฒ่า ต้องเอาผู้บ่าวไปตึก อ๋อมันยังเอาทางกับพุ่นบาดนี่ เบิ่งกันเด้อไปบ่ทันดอกซูมให้เบิ่งกันครับมันไกลโพดพุ่นน่ะ ว้าตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะว่าเรามาได้ตัวใหญ่แต่ว่า ว้าตัวพุ่นบักใหญ่เลย บักใหญ่เลยครับปลาบึกครับปลาบึก ไปลาบกินเมดคุ้มมื้อแลง เอาหมู่เก้ายับมาน้ำผมแล้วบ่ มาจากบัวขาวบ่ครับบ่ มาแต่ไส หมู่ใดล่ะครับบัวขาว13บ่ นั่นเพิ่นหมู่เก้าหรือหมู่แปดอยู่ใกล้ๆกัน เอาพยางไปเรื่อยๆเด้อครับเด้ อย่างไปชมเรื่อยๆเอ้ยผู้ชมเลี้ยงแถวว่าแม่นเคารพธงชาติบ่นี่ป้าที่โท มาจากไสนี่หมู่ใดบัวขาวนี่ หมู่13บ่ แม่น <laughs> อันนั้นหมู่เก่าเพิ่นได้ตัวบักใหญ่ตัวเดียวเพิ่นว่าคุ้มแล้วมื้อนี้ตัวเดียว กินหมดคุ้ม บึ้ม
โอ้เพิ่นเอาขึ้น
เอา พลังหนุ่มคือตึกแหยาวๆซั่นบาดนี้ คือว่ามันเป็นบักเรียนล้อ เพิ่นลงแต่2 โมงพุ่นบ่ ผมมาบ่ทันเลยข้าไปค้าทายงัวอยู่ เอาขึ้นเอาขึ้น ผู้ให้กำลังใจหลายขนาดอยู่เลาะหิมฟังเนี่ย บึ้มอ๋อว่างเป่าเลย แค่นี้ลงน้ำก็บ่ได้เนาะ <laughs> ลงจากก้นบ่ลงผู้เดียวบ่ โอ้ลงผู้เดียว อยู่ฝั่งเนาะ สวนเกษตรพันธุ์ดีปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ บักแตงโมก็มีบาดนี่ป้าที่โทพื้นน้ำครับ อันนี้เพิ่นขุด เอาดินขึ้นมาเฮ็ด ปลูกอินทผลัมแต่ว่าผลพลอยได้คือ เอาน้ำ มาหดอินทผลัมหดเกษตร ก็เลี้ยงปลาน้ำนะครับโอ้ผลพลอยได้เลย ของผู้ใดล่ะอึ้งลืงอ่างลางปาที่โท ปาดปลาบึก ของไทยเฮาหรือไทยเขาเนี่ย โอ้ของไทยเฮา <laughs> ปาดที่โทพุ่นน่ะ ปลาบึกนะครับปลาบึกปลาบึก นี่เราได้จากหนองเนี่ยตึงแหได้จากหนองนี่ ปาที่โทเอา อันนี้ก็มาน้ำกันบ่นี่ <laughs> โอ้นะครับพลังหนุ่มทั้งเบิดได้ทีมนี่พลังหนุ่มครับมาจากสาลาบัวขาวบ่ ฮะ โอ้ย ผมมาเทิงผู้ บ้านไหนเทิงผู้บ้าน โอ้แจงนาง โอ้ไก่ตัวนี้เนาะแจงนางบ่ไก่แล้วว่าลงเขามา40 โล พลังหนุ่มนะครับพลังหนุ่มเพิ่นได้ไปแล้ว2 ตัวคุ้มแล้วนี่ คุ้มทุนแล้วนะครับต่อไปเป็นกำไรทั้งหมด <laughs> โอ้ เอานี่ครับคักขนาดเลยคุณนะ ผมนับได้23แพร่นะครับเพิ่นให้ลงแพร่ละ1,000 บาทนะครับ สวนเกษตรพันธุ์ดีครับสวนเกษตรพันธุ์ดี นะครับ ชบ กำลังดีเติบได้จังตึกแหแตกเนาะ แต่ซอยกันบ่อยู่นี่ ตึกเป็นอยู่บ่ไทยเฮา ตึกเป็นอยู่บ่ เป็นอยู่ <laughs> ซอยกัน <laughs> โอ้เดี๋ยวยังทีมกลับมาอีกนะครับถ่ายคลิปยาวไปวันพูดอ่ะ โอ้ ปลาตัวใหญ่นะครับผูกไว้เหมือนวัวเหมือนควายพุ่นน่ะปลาโถ มันไม่ใหญ่แต่ว่าปลาบึก โอ้อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อพลังนม <laughs> โอ้ยนะครับปลาตัวใหญ่แต่ว่าเบิ่งกันนะนี่ปลาบึกนะครับห้องเฮาบ่ครับนี่ ปลาโถ โอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วเหลือบาทนี่พุ่นน่ะตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวเล็กอยู่โน่นตัวใหญ่อยู่นี่ ปลาที่โต เสื้อบักใหญ่ถึงอยู่วันปลากินเบ็ดบ่นี่ เอาหมานตัวสันแพนี่เนาะ พอได้ อยู่บ้านไหนครับคือว่าไทยแท้
อยู่พะเยาค่ะ
เอาพะเยาพุ่นบ่ เอามาไกลตัวนี่ แฟ โอ้บ้านโคกกลางจุมจางนี่ นะครับมากับแฟนแต่ว่าอยู่พะเยานะครับ พะเยาอำเภอใดดอกคำใต้บ่ โอ้ดอกคำใต้ ชึบอ๋อแนวหมานเนี่ยนะครับ เป็นคน นี่ผู้สำคัญนะครับเด้อ ผู้ที่คอยดึงแพไว้นี่แหละคนนี้แหละสำคัญถ้าไม่มีคนนี้อยู่เบื้องหลังเนี่ยไปไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยมันหมันนะผู้ดึงแพเนี่ยได้เลยนี่ เนอะตัวบักใหญ่นะครับเนี่ยตัวบักใหญ่ มันจะหมานกับคนดึงแพนะครับ นี่
ดึงไม่ได้แล้วไหล
นี่ต้องดึงอย่าผูกอย่าผูก เนี่ย เอากันจากหมันเนี่ยให้ดึงเด้อแพจะผูกไว้ดึงเอา มาแต่บัวขาวบ่ครับ กำลังใจทั้งหมดบัวขาวบ่ครับหรือจะใส่
เลยมา
โอ้แนวบ่ได้ยำก็มีตัวนั้นแม่ แนวบ่ได้ยำก็มีเป็นแต่แซ่บเดียวว่า ว่าที่โทษกำลังใจทั้งหมด เอา แพ้นี่จะผูกไหมให้ผู้นึงดึงจังหมานขึ้นเพิ่นมาแต่พะเยาเนี่ย
โอ้ย่านเปียกผู้อยากกับพ่อน่ะเห็นบ่แหทั้งตัวคนเดียวบ้านใส่
โอ้ย
เออบ้านนะ พุ่นหลายเออคนเลยกี่พุ่นว่าเมื่อกี้
เอาเปลี่ยนกันบ่นี่ เปลี่ยนกันขึ้นแพ นี่เอา โอ้ยรูปร่างบ่ต้องห่วงดอก ตึกหมดมือก็ได้เอาจังสิได้ครับป่ายังหลายอยู่ได้ป่าเพิ่นเลี้ยงอยู่4 ปีเพิ่นอยู่นี่ ป่ามันยังหลายอยู่ มันลบไปลบมาเดี๋ยวก็มาถือของเฮาคือเก่าแหละ ฮะ หมายความว่าไง โอ้ยหลายอยู่ด้วยครับ ผมไล่มาอยู่1 2 3 4 6 7 8 9 10ไป สัก30ไปเลยผมไล่มา
ผูกไว้อยู่ดอก
30ตัว เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ
ต้องอยู่กลางอยู่เนาะ
โอ้ยอยู่กลางกันหลายโอ้ยเป็นร้อยแล้วละ
ได้พอ
เป็นร้อยแล้วละ เพียงไหนผู้ขึ้นมาความรู้สึกการตึก
โอ้ผมยังไม่ได้ตึกครับ
เอาไม่ได้ตึกบ่ ย่างเลาะซื่อๆตัวพุ่นพูดตึกเอา มาจากบัวขาวบ่ครับบ่ โอ้โหกลางใกล้ๆนี่ โอ้พุ่นอ่ะโอ้บนหน่วยตัวสนี่แม่ เบิ่งกันนะยกขึ้นกันนะแม่ โอ้มันยกบ่ขึ้น
ไปท้ายกับซุ้มบันคนละ
<laughs> มันบ่แม่นปลาหมึก มันไม่ใช่ปลาบึก เอาพอเบิ่งน้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ นี่คือการลงบ่อตึกแหอยู่ที่ สวนเกษตรพันธุ์ดีนะครับบ้านสมสะอาด ตำบลสมสะอาดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ่อนี้เพิ่นขุดเอาน้ำเพื่อเสียไอ้หดอินทผลัมเพิ่นเลยเอาป่ามาปล่อย ก็เลยมาให้พี่น้องมาลงครับเป็นการเอื้อเฟื้อกัน อันนี้คือหมานเนี่ยแม่นหยังเรานี่บักใหญ่อยู่ไสเหรอ ผมเห็นอยู่เด้หมานปลาใหญ่เมื่อกี้นี่ โอ้ปลานี่ปลาตะเพียนนะเนี่ยเด้อ
หอยปังครับเนี่ย
หอยปังก็มี
ครับปังนี่ครับ
บ่แม่นหอยเชอรี่
บ่ครับหอย
บักหอยปังเลย เบิ่งจังได๋ฮู้จักว่าเป็นหอยปัง
มันก้นมันสิแหลมครับ
โอ้ก้นมันแหลมบ่หอยปังนี่ก้นแหลมบ่ เอาเบิ่งสังเกตผมบ่เคยเห็นจักเทื่อบักหอยปัง นี่คือหอยปังนะครับนี่เลยหอยปังเด้อมันที่ก้นแหลมครับหอยปังเพิ่นว่านี่ นี่ก้นมันสิแหลม หอยเชอรี่นี่ก้นบ่แหลมบ่
แม่นครับ
โอ้ มันมีหมองสังเกตอยู่
ปาก
นะ
ปากมันบ่กว้างครับ
เบิ่งสิเบิ่งกันปลาตัวบักใหญ่ได้สีได้เมื่อกี้นี่ ปลาตัวใหญ่ๆได้เมื่อกี้นะครับนี่ ปลาบึกนะครับ ปลาบึกทั้งหมดป๊อดเดี๋ยวบ่เป็นหน่อยตัวนี่ จักตัวแล้วครับสี่บ่ คุ้มแล้วคุ้มแล้วเหลือแล้วสามตัวเนี่ย มีแต่ไล่ต่อไปบัดนี้ กำลังปลดแหเด้อ มาแต่บ้านไหนล่ะครับ
ครับอยู่ไม่ว่าดีครับผม
โอ้เมยวดีร้อยเอ็ดเมยวดี เมยวดีมันพม่าตัว
บ่ครับ
บ่ <laughs> เมยวดีร้อยเอ็ดนะครับบ่แม่นเมยวดีพม่าเด้อ กำลังปราบอยู่พม่า